ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ มาวันนี้ ก็เมื่อคืนนะครับ เวลาตั้งแต่หัวค่ำเลยแหละ ประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับ ลากยาวจวนสว่างเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝนชุดใหญ่ที่สุดนะครับ ลูกแรกของปีนะครับ ตกมาแบบ โอ้โห สามชั่วโมงได้นะครับ แบบแรงๆเลยนะครับ ตกแบบโอ้โหกระหน่ำโหมลงมาเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยมีลมนะครับ แล้วก็ปล่อยๆลากยาว ยันสว่างนะครับ ตกแรงสักสามชั่วโมงช่วงหัวค่ำนะครับ ก็น้ำท่าเต็มเลยนะครับ ล้นเอ่อเลย อึ่งอ่างหรือว่าอึ่งปากขวดพวกนี้นะครับ โอ้โห ออกเต็มเลยแหละ เมื่อคืนนี้นะครับ เขาก็จะมาวางไข่ <laughs> แต่ว่าผมนี่ไปจับไม่ไหวนะครับ เพราะว่าฝนมันตก อ่า ทั้งคืนด้วย แต่ว่าฝนตกอย่างนี้ น้ำหลากอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปลาที่ว่ายทวนน้ำ อ่า ของผมจะทำอย่างนี้นะครับ มีร่องน้ำไหลไปอย่างนี้ ระบายน้ำออกจากบ่ออย่างลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีปลาต่างๆนะครับ วิ่งทวนน้ำขึ้นมานะครับ ตามเส้นทางน้ำที่ผมทำไว้นะครับ เพราะว่าไอ้พื้นที่ของผมเนี่ย มันติดกับอ่างเก็บน้ำ เก็บน้ำด้าน ด้านนู้นนะครับ มันก็จะมีปลาจากอ่างเก็บน้ำนั่นแหละ วิ่งทวนน้ำขึ้นมา ผมก็มาทำการใส่ลอบนะครับ ดักไว้ ดักไว้ตามช่องทางน้ำต่างๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ ฝนน่าจะเปิดแล้วนะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ววันนี้ อ่ะ ชึบ อ้าว ได้กี่ตัวเนี่ย ได้สองสามตัว ได้สามตัว อ่ะ ได้เท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคหมด เอาไป อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันที่สองนะครับ ผมใส่ไว้สี่จุดนะครับ โอ้มันมีแบบ โอ้ เนี่ยกว่าจะถึงถ้าเดินกันจริงๆก็น่าจะสักห้าร้อยเมตรนะครับ ไปตามทางที่เป็นป่าเนี่ย กว่าจะถึงจุดที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยดูนะครับ ห้าร้อยเมตรนี่ไม่ไกลเอ้ยไม่ใกล้นะครับมันมีหอยนะครับเดินขึ้นมาจนจะถึงแหล่งน้ำแล้ว โอ้เก่งๆคือเดินเก่งแท้วะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูจุดที่สองนะครับรอบ หญ้านี่งามเลยนะครับ <laughs> อันนี้น่าจะได้เยอะนะครับเพราะว่ามันอยู่ต้นน้ำ อ้าวมาดูดิ ชึบอ้าวโอ้โหได้ปลาช่อนด้วยนะครับอันนี้ ว้าว เฮ้ยไออันนี้อยู่ต้นน้ำก็จะได้เยอะหน่อย ส่วนใหญ่เป็นปลาหมอเนาะ ก็ มาถึงอันที่สามนะครับทีนี้ เดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศป่านะครับ อื้อหือ ตัดกับสีท้องฟ้านี่เนาะตัดกับหญ้าเขียวๆ อ่ะดูอันที่สามนะครับ พอๆกันแต่โอ้โหตัวใหญ่ อืมใช้ได้ใช้ได้ สี่ตัวห้าตัวแต่ว่ามีปลาหมอตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะ เมนูปลาหมอที่ทำอร่อยที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าเอาไปทำ ป่นปลานะครับหรือว่าน้ำพริกปลาร้านะครับอื้อหือ กินกับลวกผักเนี่ย ก็เดี๋ยวไปสู่อันสุดท้ายนะครับอันที่สี่นะครับทีนี้ อีกเส้นทางน้ำอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็ล่องน้ำตรงนี้ ก็น่าจะยาวสักประมาณ ร้อยเมตรนะครับ สองร้อยเมตรได้สองร้อยเมตร หรือน่าจะสามสี่ร้อยเหมือนกันนั่นแหละโอ้ไกลๆเหมือนกันตรงนี้ อ่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าวมาลุ้นดูดิว่าจะได้หรือเปล่าอันสุดท้ายแหละ มีปลาไหมเนี่ยเงียบกริบเลย เย้ ไม่มีสักตัวมีแต่ใบไม้ <laughs> เออ ปลาเขาไม่ขึ้นมาตรงนี้เหรอ แปลกแต่จริง ไม่ได้ปลาสักตัว อ่ะเดี๋ยวทางน้ำไหลตรงนี้ รื้อเลยแล้วกัน ไม่ใส่เพราะมันไม่ได้สักตัวเลย อ่ะดูผลงานดีกว่าเนาะ โอ้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาหมอ ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง ก็คงเดี๋ยวเอาไปทำเมนูที่ผมว่านั่นแหละ ไปทำน้ำพริกปลาร้านะครับ ป่นปลา อีสานบ้านผมเรียกว่าป่นปลา ป่นปลาเข็งเนี่ยสุดยอดแล้ว สุดยอดของปลาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ พึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นการช่วงชิงจังหวะเวลาช่วงที่ธรรมชาติฟ้าฝนเป็นใจเนี่ย ตั้งแต่คนสมัยก่อนเนาะ โบราณเขาก็จะนี่แหละ มาใส่ลอบใส่ไซ อันนี้ก็เป็นไซสมัยใหม่เนาะ <coughs> สมัยก่อนเขาใช้ไม้พงไม้ไผ่เนาะทำนะครับ มาดักปลาตามทางน้ำไหลอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปลา ฝนตกใหม่ๆอย่างนี้ มันก็จะ วิ่งทวนน้ำขึ้นไป ย้ายที่อยู่แล้วไปวางโครงวางไข่เนาะ อ่ะโอเคนะครับ ถือว่า พึ่งพาจากธรรมชาติบ้างในสิ่งที่ควรพึ่งพานะครับ ก็ถือเป็นการพึ่งพาด้วยความเคารพแล้วกัน อ่าบางอย่างเราก็อาจจะ ปลูกเองบ้างเลี้ยงเองบ้างนะครับ อ่าบางอย่างก็อาจจะแลกเปลี่ยนกับมิตรสหายบ้าง สิ่งไหนไม่มีเราก็ใช้เงินแลกเปลี่ยนเอานะครับ ชีวิตมนุษย์เราก็จะหลากหลายขึ้นมากกว่าการที่พึ่งพาแค่เงินเนาะ ที่ใช้แลกเปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าเราพึ่งพาจากธรรมชาติได้บ้าง พึ่งตัวเองได้บ้าง อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ